ว่าเป็นการส่งเสริม แล้วก็อยากให้ผู้ชมฮะเห็นว่าเป็นช่องทางหนึ่งในเมื่อวันหนึ่งนะฮะ มีคนที่เขากระทำความผิดขึ้นมา เราเนี่ยอย่าปิดโอกาสเขาครับเราสามารถส่งเสริมและให้โอกาสเขาในการกลับเนื้อกลับตัวด้วยคืออะไรฮะ ให้อาชีพครับ
ค่ะ
ให้เขามีอาชีพพอออกมาจากการถูกควบคุมมาแล้วเนี่ยเช่นตัดผมนะโอ้โหอยู่นี้เป็นอะไรที่นิยมกันมากเลยคนที่มีความสามารถเรื่องของการตัดผมเนี่ยสามารถไปสร้างรายได้สร้างอาชีพได้ด้วยเหมือนกันนี้กรมควบคุมประพฤตินะฮะของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเร่งแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะป้องกันสังคมออกจากอาชญากรรมแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับคือมีการจัดอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นปั้นความรู้สร้างรายได้ให้แก่ผู้ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติด้วยติดตามจากรายงานนะครับของคุณอภิคณาบุราริศนะครับ
โครงการฝึกอาชีพระยะสั้นแก่ผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม หลักสูตรช่างผมชายเบื้องต้นและช่างสระได เป็นหนึ่งในโครงการที่จะฟื้นฟูและพัฒนาให้ผู้กระทำผิดได้มีทางเลือกในอาชีพต่อไป โดยโครงการนี้มีคณะผู้บริหารส่วนกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร สอง และ เจ็ด รวมถึงผู้เชี่ยวชาญเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานโดยนางธารินีแสงสว่างรองอธิบดีกรมคุมประพฤติกล่าวถึงการฝึกอบรมระยะสั้นในหลักสูตรดังกล่าวเป็นอาชีพที่อยู่ในกระแสความนิยมของคนไทยที่สร้างรายได้ดีและต่อเนื่องสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพอิสระหรือเป็นธุรกิจของตนเองในอนาคต และมุ่งหวังถึงการฝึกอบรมในครั้งนี้ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่อยู่ในความดูแลของหน่วยงานได้เข้าถึงอาชีพที่สามารถส่งเสริมศักยภาพของตนเองและต่อยอดสู่การเป็นอาชีพที่มั่นคง โครงการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นหลักสูตรนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน ระยะเวลาฝึกอบรม สามสิบ ชั่วโมง ได้รับความร่วมมือจากสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยและวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครให้การสนับสนุนความรู้ด้านทักษะอาชีพ ข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการคุมประพฤติกล่าวถึงสถิติผู้ถูกคุมความประพฤติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน ส่วนสถิติผู้ถูกคุมความประพฤติที่ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ผู้ถูกคุมความประพฤติมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก คน ทั้งนี้กรมคุมประพฤติเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการคุมประพฤติแบ่งออกตามกลุ่มผู้กระทำความผิด ซึ่งมีทั้งเด็กเยาวชน ผู้ใหญ่ และผู้ได้รับการพักการลงโทษ หรือลดวันต้องโทษจำคุก ซึ่งทางหน่วยงานจะเน้นถึงการควบคุมและสอดส่องติดตาม รวมถึงการแก้ไขพฤติกรรมของผู้กระทำผิด ที่ได้รับโอกาสให้แก้ไขปรับปรุงตัว ไม่ไปกระทำผิดซ้ำ
คำว่าไม่ตีตรานะฮะถือว่าเป็นความหมายที่สำคัญมากนะครับยิ่งเราเป็นสื่อสาธารณะนะฮะใครที่เขาทำความผิดเราเชื่อว่าเขาต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัวอยู่แล้วและถ้าเกิดว่ากลับเนื้อกลับตัวไปแล้วเนี่ยอะไรที่สามารถส่งเสริมเขาได้นั่นคืออาชีพครับเขาสามารถสร้างคุณค่าสร้างอาชีพสร้างรายได้และก็ดูแลครอบครัวได้ด้วยนะครับ
ช่องทางการส่งเสริมต้องพูดคุยกับท่านนี้เป็นหลักค่ะ ต้อนรับนะคะ ท่านนุสราวงศ์สุวรรณค่ะ รองอธิบดีกรมคุมประพฤติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ท่านรองค่ะ ต้องบอกว่าพอสักครู่เมื่อสักครู่นี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าตอนนี้สังคมให้โอกาสด้วย รวมถึงกรมคุมประพฤติก็ให้โอกาสด้วยเช่นเดียวกันภารกิจหลักๆทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของกรมคุมประพฤตินะคะภารกิจหลักๆเนี่ยก็มีหลายภารกิจค่ะก็มีกลุ่มก็คือกลุ่มผู้กระทำความผิดนะคะก็เข้ามาตั้งแต่ในส่วนของ เอ่อชั้นก่อนที่ศาลจะพิพากษา
ครับ
นะคะชั้นที่ศาลพิพากษาแล้วแล้วก็กำหนดเงื่อนไขการคุมประพฤติไว้นะคะแล้วก็
อืม อืม
ในส่วนที่ ผู้กระทำผิดเนี่ยได้รับโทษจำคุกแล้ว
ครับ
กลับออกมาจากเรือนจำนะคะได้รับการพักการลงโทษหรือว่าลดวันต้องโทษแล้วก็กำหนดเงื่อนไขให้คุมความประพฤติไว้อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง
อืม ฮะ
นะคะนอกจากนี้เนี่ยค่ะก็คือชั้นสุดท้ายก็คือว่าก็คือพ้นโทษเป็นผู้พ้นโทษแล้วนะคะแล้วก็มีการกำหนดมาตรการป้องกันการกระทำผิดซ้ำ นะคะก็นี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเพศแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับที่ใช้ความรุนแรงค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายภารกิจมากนะคะเพราะฉะนั้นจะขอเล่าตั้งแต่ว่าในส่วนของก่อนพิพากษาได้ไหมคะค่ะก็ก่อนพิพากษาเนี่ยค่ะเป็นส่วนที่
ครับ อืม ฮะ ครับครับ
ยังเป็นคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาล
อืมอืม
นะคะซึ่งซึ่งซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะศาลก็ เป็นคดีที่ศาลเป็นคดี เล็กๆน้อยๆที่ศาลจะ สั่งให้พนักงานคุมประพฤติเนี่ยสืบเสาะและพินิจ
อืม
เพราะว่าจำเลยเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะรับสารภาพนะคะแล้วก็ไม่ไม่มีการต่อสู้คดีนะคะศาลก็อยากรู้ประวัติภูมิหลังนะคะ
ครับ โอ้
อยากรู้เรื่องของนิสัยความประพฤติเรื่องของสาเหตุในการกระทำผิดนะคะว่าไปทำผิดนะคะมีสาเหตุอะไร
อืม
พฤติการคดีความเสียหายการบรรเทาผลร้ายมีหรือไม่อย่างไรมีเหตุอันควรปราณีไหม นะคะ
อืม
ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยค่ะก็เป็นบทบาทของพนักงานคุมประพฤติที่จะต้องไปสืบเสาะและพินิจไปสอบปากคำจำเลยนะคะซึ่งจำเลยเนี่ยอาจจะได้รับการประกันตัว
ครับ
หรือว่าอาจจะไปอยู่ควบคุมตัวระหว่างระหว่างพิจารณาคดีอยู่ในเรือนจำนะคะ
อืม อืม
พนักงานคุมประพฤติก็สอบปากคำจำเลยสอบปากคำคนในครอบครัวไปสอบปากคำพยานไปสืบเสาะบ้านและสภาพแวดล้อม
ครับ
อืม
เออ
ประมวลวิเคราะห์ แล้วก็เสนอความเห็นว่าควรจะ เสนอความเห็นเนี่ยค่ะกับ จำเลยรายนี้ค่ะว่าควรที่จะให้โอกาสหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พนักงานคุมประพฤติก็ก็ให้โอกาสกับผู้กระทำผิด
ครับ โอ้ ครับๆนี่พอ
ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
พอจะบอกได้ไหมครับ เพื่อที่จะเป็นการแยกแยะให้ฟังเนี่ย ก่อนที่จะมีการพิพากษา และพนักงานคุมประพฤติเนี่ยก็ลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ไปสืบเสาะหาข้อมูลมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำมาวิเคราะห์ข้อมูลกัน
ค่ะ
เช่น ตัวอย่างคดีอะไรได้บ้างครับ
ค่ะอย่างตัวอย่างคดี คดีบุกรุก ค่ะคดีบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์นะคะอันนี้ขอเล่านะคะ
อืม ครับ
เป็นคดีในส่วนของทางฝั่งภาคอีสาน
ครับ ๆ
นะคะก็คือจำเลยเนี่ย ก็ถูกจับดำเนินคดีนะคะแล้วก็ตัวเนี่ยเนื่องจากว่า
อืม
เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะแล้วก็แล้วก็อยู่กับลุงนะคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้ยาเสพติดเยอะ
อืม
อืม
ลุงก็เลยให้ไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา
อืม ครับ ๆ
นะคะแล้วก็แล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ไปแบบเมายานะคะก็เข้าไปบ้านผู้เสียหาย
เออ
บุกรุกเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
เออ
ไปแบบไปถีบประตูบ้านทำให้บ้านเขาเสียหายก็ตำรวจจับไป
ครับ อืม
ตัวก็เลยไปถูกควบคุมตัวระหว่างพิจารณาคดีอยู่ในเรือนจำนะคะ ศาลก็สั่งให้สืบเสาะ พนักงานคุมประพฤติก็ไปสืบเสาะที่เรือนจำไปสอบปากคำนะคะสอบปากคำก็ทราบว่าทำผิดไปเพราะอะไรแล้วก็ ก็เลยตัวเขาเองเนี่ยค่ะเขาต้องอยู่เรือนจำถูกไหมคะกับผู้เสียหายเนี่ยค่ะก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันเลย
เออ
ว่าจะผู้เสียหายต้องการยังไงเรียกร้องค่าเสียหายหรือไม่อย่างไร
ครับ
นะคะแล้วก็ลุงก็ไม่เคยได้ไปเยี่ยมในคุก
อืม
ก็พนักงานคุมประพฤติก็ก็ต้องอ่า ก็ต้องไปสืบเสาะที่บ้านไป
ครับ
ค่ะ
ตามหาลุงท
ครับ
ี่บ้านก็ไปคุยกับลุงนะคะว่าเออลุงเนี่ยค่ะหมายถึงว่าอยากจะอยากจะให้หลานเนี่ยให้โอกาสหลานไหมอยากจะช่วยหลานไหมอยากจะดูแลหลานต่อไหมนะคะแล้วก็เรื่องของค่าเสียหายเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยค่ะจากการที่พนักงานคุมประพฤติได้ได้พูดคุยได้สอบปากคำผู้เสียหายเนี่ยค่ะผู้เสียหายประสงค์จะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยค่าประตูได้รับความเสียหายสองพัน
อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งเขาก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะพนักงานคุมประพฤติก็
อืม
ก็เลยก็เลยหมายถึงว่านัดหมายทั้งผู้เสียหายทั้งลุงทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะเพื่อให้มาคุยเรื่องค่าเสียหายกันนะคะแล้วสุดท้ายลุงก็เหมือนกับว่าลุงก็อยากให้โอกาสอยากจะช่วยหลานก็เลยยอมชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายสองพัน
ครับ ๆ เออ โอ้ นี่เป็นเพราะว่ามีพนักงาน
ค่ะ
เจ้าพนักงานของคุมประพฤติเนี่ย
ใช่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปนี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่า เบื้องหลังของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย แล้วก็มีหน่วยงานนี้
ค่ะ
ไปหาเพื่อที่จะไปคลายปัญหา
ค่ะ
เพราะเนี่ยที่พอพูดถึงเรื่องของยาเสพติดนั้นเป็นปัญหาสังคม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่นี่ไปช่วยคลี่คลายปัญหาสังคม
ค่ะ
แล้วให้คู่กรณีได้คุยกัน
ค่ะ
อืม
ไม่พอให้โอกาสต่ออีก
ใช่ค่ะ ใช่เหมือน
อืม
อ๋อ
กับว่าเราก็เป็นคนกลางในการเชื่อมระหว่างกับครอบครัวด้วยถูกไหมคะ
อืม
บางทีครอบครัวเนี่ยพอ
ครับ
พอลูกหลานถูกจับเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปพึ่งพายังไง จะต้องเดินยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับอืม
ที่เล่ามานี่คืออยู่ในขบวนการของการดำเนินคดี เป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางในการประสานเชื่อมกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นปั้นความรู้ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนั่นหมายความว่าคนเหล่านี้ออกมาอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ติดกำไล อี เอ็ม และใช้ชีวิตได้ตามปกติเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนที่คุมความประพฤติแล้วถูกไหมคะ ศาลสั่งคุมความประพฤติก็มี หมายความว่าหลังจากเนี้ยเหมือนจำเลยรายเนี้ยค่ะ อ่า สุดท้ายศาลก็ให้โอกาสนะคะเพราะว่าเขาได้ชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นความผิดที่ไม่ร้ายแรง
เออ
ค่ะ ศาลก็ให้โอกาสเขาก็ออกมาอยู่กับลุง
ครับ
ลุงก็ให้โอกาสลุงก็ดูแลต่อนะคะ แต่ว่าเคสเนี้ยไม่ได้ติดกำไล อี เอ็ม นะคะ
อืม
นะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็ศาลก็สั่งคุมความประพฤติก็มีเงื่อนไขในเรื่องของการรายงานตัวนะคะค่ะใช่ค่ะ
ต้องไปที่ศาล
แต่ก็จะมีบางรายที่ศาลติดกำไล อี เอ็ม นะคะ แต่ว่าในส่วนของคดีที่ศาล เอ่อ รอการลงโทษเนี่ยค่ะ ศาลยัง เอ่อ ยังใช้ในเรื่องของเงื่อนไขการใช้อุปกรณ์ อี เอ็ม เนี่ยค่ะ เอ่อ น้อยอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ที่ติดกำไล อี เอ็ม เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เป็นนักโทษที่ไป ไป เอ่อ ไปติดคุกละ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ได้รับโอกาสในการพักการลงโทษ หรือว่าลดวันต้องโทษ
อืม ค่ะ
ครับ ๆ
นะคะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขที่คณะอนุกรรมการพิจารณาพักการลงโทษลดวันต้องโทษเนี่ยค่ะ กำหนดเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือให้ติดกำไล อี เอ็ม
ครับ แล้วคนที่จะติดกำไล
นะคะ
อี เอ็ม เนี่ย ขั้นตอนเป็นยังไง เขาต้องทำความดียังไง ต้องประพฤติตนยังไง ถึงจะผ่านขั้นตอน
อ๋อ อันนั้นก็เป็นในส่วนของตัว เอ่อ พรบราชทัณฑ์นะคะ
ครับครับ
แล้วก็มีในส่วนของกฎกระทรวง
อืม
เอ่อ ว่าด้วยการให้ประโยชน์สำหรับนักโทษเด็ดขาดนะคะ ที่จะให้โอกาสเขาได้ ได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนครบกำหนดโทษ
ครับ
ค่ะ
นะคะ อ่า ก็จะมีทั้งการพักการลงโทษ แล้วก็มีทั้งกรณีของการลดวันต้องโทษค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องสวมกำไล
อ๋อ
อี เอ็ม มา
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกคดีที่ต้องสวมกำไล
ครับ
อีเอ็ม
อ๋อต้องขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ว่า
ขึ้นอยู่กับคณะอนุกรรมการที่จะสั่งมา
ครับ แต่ที่เห็นนี่คือว่าเราเห็นคนที่ถูกควบคุม
ค่ะ
เขาสวมกำไล
ค่ะ
อี เอ็ม
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ เจ้าพนักงานคุมประพฤติเนี่ยก็มาดูแลสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับเขา
ค่ะ
ผมคุ้น ๆ ว่ากระทรวงยุติธรรมคือจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของยุติธรรมสร้างสุข นี่เป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่าครับ?
ค่ะ ยุติธรรมสร้างสุขเนี่ยเป็น เป็นการขับเคลื่อนภาพใหญ่ของกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มีศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขทั่วประเทศค่ะ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ครับแต่นี่คือว่าเป็น
ๆๆอยาก
เราให้อาชีพเขา
ค่ะแต่
อยากให้ท่านลองลงลึกถึงเรื่องอาชีพ
อืม
อ๋อเรื่องอาชีพนะคะ
หน่อยค่ะ
ก็คือในส่วนของ ของการให้โอกาสคนคืนคนดีนะคะ ส่วนหนึ่งของการกระทำผิดนะคะนะคะ
อืม
แล้วก็เขารู้สึกว่าโดยส่วนใหญ่นะคะผู้กระทำผิดเราเนี่ยจะเป็นเรื่องยาเสพติด
โอ
นะคะ
้
ถ้าเป็นคนที่ศาลรอการลงโทษนะคะ ก็ก็จะส่วนใหญ่ก็ยาเสพติดเช่นกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของที่ไปต้องโทษจำคุกและก็ก็จะเป็นในส่วนของผู้จำหน่าย
อืม
ยาเสพติดปริมาณเยอะๆก็ไปติดคุกอยู่นาน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาออกมาจากคุกเนี่ยค่ะได้รับการพักการลงโทษหรือว่าลดวันต้องโทษเนี่ยค่ะออกมาก่อนครบกำหนดโทษเนี่ยก็ไม่มีอาชีพเพราะไปติดคุกนานนะคะ
อืม
อย่างก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็ให้ความสำคัญว่าเราจะต้องดูแลช่วยเหลือให้เขามีอาชีพนะคะ จริงๆแล้วมีโครงการในการทำงานเนี่ยมานาน หมายถึงว่าเราต้องดูแลด้านนี้ในเรื่องของอาชีพเนี่ยค่ะอย่างโครงการคืนคนดีสู่สังคมเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นโครงการที่ใช้งบ ของทางราชการนะคะในการที่จะจ้างงานให้กับกลุ่มนี้ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยค่ะสังคมก็จะแบบกลัว
อ๋อ
อืม
ว่าเขาจะไปก่อเหตุโน่นนี่นั่นัถูกไหมคะก็ไม่กล้ารับเข้าทำงาน
คร บๆ
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะก็เลยจ้างงานเอง
อ๋
นะคะใช้งบ
อืม
อ
ประมาณในการจ้างงานซึ่งทำมาสัก สัก ห้าหกปีแล้วค่ะหกเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ปีแล้วค่ะที่ทำมาโครงการคืนคนดี
จ้าง
ก็
ครับ
ทำอะไรบ้างอะ
คือเป็นการจ้างงานให้มาทำงานเป็นพนักงานทั่วไปในสำนักงานครูพืช
โอ้
อืม
ไปทำงานในส่วนของ สำนักงานในส่วนของเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ของกรมพินิจในส่วนของกรมพินิจโดยส่วนใหญ่ก็จะในส่วนของกรมคุมประพฤติก็ไปนั่งทำงานที่สำนักงานค่ะไปช่วยงานเอกสารช่วยงานทั่วไปช่วยบริการประชาชนอันนี้เป็นการจ้างงานมานานแล้วค่ะ
ครับ อ๋อ ครับนี่ ผมเคยไปเห็นที่เรือนจำบ่อย แต่ แต่ไม่ได้ติดคุกนะครับ
ค่ะ
เข้าไปทำข่าว
ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นว่าในนั้นเนี่ยมีการสอนอาชีพ
ค่ะ
ให้กับนักโทษ
อ๋อใช่ค่ะ
นั่นคือเป็นรูปแบบเดียวกันเลย
อ่า
นวดก็เคยเห็นใช่ไหมครับ?
ค่ะอันนั้นเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพในเรือนจำซึ่ง
ค่ะ
เออ
คุมประพฤติก็ฝึกระยะสั้นแต่ว่าเนื่องจากว่าในเรือนจำเขาติดคุกนานถูกไหมคะเขาก็
อืม
ครับ
มีโอกาสได้เรียนในหลายๆหลักสูตร
ครับ ครับ
นะคะอ่ะอันอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ในส่วนของการจ้างงานในโครงการคืนคนดีหมายความว่าในระหว่างที่เขาถูกคุมความประพฤติเนี่ยค่ะเราก็ให้เป็นการจ้างแบบพนักงาน
ส่วนหนึ่ง เป็นโอกาสให้กับเขาเลย
ค่ะเป็นเหมือนจ้างเหมาบริการนะคะอ่าเป็นให้เขามาทำงานในระยะเวลาเก้าเดือน
อ๋อ
มีเงินเดือน
เก้าเดือนเลย
มีเงินเดือนให้ก็มาทำเหมือนเจ้าหน้าที่ค่ะก็คือชาวบ้านที่มาติดต่อก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดมาก่อนนะคะ
ให้
อืม
อ๋อ
แล้วกลุ่มนี้เนี่ยค่ะก็มีคนที่แบบคือไปพอทำงานแล้วมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยค่ะที่เป็นยาเสพติดเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นผู้กระทำผิดตาม ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟู ซึ่ง ซึ่งตอนนี้กฎหมายยกเลิกไปแล้วเนี่ยค่ะ ที่พอเขาเข้าบำบัดครบ ครบตาม ตาม ตามแผนการฟื้นฟูเนี่ยค่ะ เขาก็จะ เอ่อ ให้พ้นจากความผิดที่ถูกกล่าวหา แสดงว่าเขาไม่มีประวัติติดตัว
อืม
ใช่ไหมคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปทำงานราชการก็ได้
ได้ปกติเลย
ก็หลายคนที่ได้มีงานทำดีๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะ อ่ะ ก็อย่าง อย่างที่ เอ่อ เคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนะคะ
ครับ ๆ
ก็อย่างที่ เอ่อ มีหลายแห่งเนี่ยค่ะ ก็มี มีในส่วนของที่เขามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตอนนี้เราก็มาจ้างปกติเพราะว่าโครงการคืนคนดีเนี่ยค่ะ
ครับ
เราจ้างแค่ เก้า เดือน
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็คือหมดโครงการ เราก็คนไหนหมดโครงการก็พยายามที่จะส่งต่อให้หน่วยอื่นนะคะ หน่วยอื่นเหมือน เหมือนกับว่าสถานประกอบการ เพราะว่าเราอะเหมือนกับว่าเราฝึกงานให้เขาทำให้เขารู้จักรับผิดชอบ ให้เขาทำงานเป็นละ
อืม
เพราะฉะนั้นเราส่งต่อหรือว่าให้ไปสมัครงานที่อื่น ให้ไปทำงานของบริษัทโตโยต้าก็มีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในบางส่วนเนี่ยค่ะที่เรามีตำแหน่ง
เออ ครับ
สมมติว่าตำแหน่ง เอ่อ พนักงานขับรถ ตำแหน่งแม่บ้านนะคะ ตำแหน่ง เอ่อ พนักเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะค่ะ ก็ตำแหน่งว่างที่สำนักงาน เราก็รับกลุ่มนี้ค่ะ เข้ามาทำงานต่อ
โอ้โฮ
มีหลายคนที่ยังทำงานตั้งหลายปีแล้วนะคะ
นี่เป็นการสร้างโอกาสให้อย่างแท้จริงเลย
ค่ะ
ไม่มีการตีตราเพราะที่ผ่านมาจะได้ยินว่ามีคนไปตีตราเขา
ค่ะ
เป็นเพราะว่าไปอยู่ในเรือนจำมาก่อน ต้องลบภาพตรงนั้นไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาให้โอกาสเขา
ค่ะ
บางทีเนี่ยช่วงจังหวะชีวิตเขาไม่ต้องการที่จะไปก่อเหตุอะไรที่ร้าย ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการเป็นคนที่ไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เอ่อ วันหนึ่งเนี่ยพอเขามามีโอกาสได้ทำแบบนี้
ค่ะ อืม
เราสังเกตเห็นนี่เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ทำงานแบบ
เขาทำงานตั้งใจ
เออ
ตั้งใจมากเลยค่ะ ตอนเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสตูลนะคะ
ครับ
จังหวัดสตูลเนี่ย ก็รับ เอ่อ ผู้ชายเนี่ยค่ะ เขาคดีนะวิ่งราวทรัพย์
ค่ะ
ครับ ๆ
คดีวิ่งราวทรัพย์ใครๆก็กลัว ถูกไหมคะแต่ว่าเราอะรับมาทำงาน
อือ ๆ ๆ ๆ
เป็นเจ้าหน้าที่ เป็น เอ่อ พนักงานรักษาความปลอดภัย
อืม
นะคะ แล้วก็เขาทำงานดีมาก ช่วยงานดีตลอด
ครับ
นะคะ แล้วก็พอทีหลังเนี่ยมีตำแหน่ง เอ่อ จ้างเหมาพนักงานขับรถ เขายังทำจนถึงปัจจุบันนะคะเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ทุกวันนี้เป็น สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
โอ้ นี่เป็นเครื่องหมายที่บอกว่า
ค่ะ
แม้ว่าจะผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมา แต่สุดท้ายมาถูกกล่อมเกลาโดยคุมประพฤติ
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
เขาก็สามารถเป็นบุคคลที่ใสสะอาดได้
ค่ะ
แ
ค่ะ
อืม
ค่อย่าไปตีตราเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องให้โอกาสเขาผู้ประกอบการอื่น
ค่ะ
ๆ ที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้คนล่ะครับ
ก็อยากได้คน เอาจริงๆเรามีในส่วนของการทำงานร่วมกันกับหลายๆหน่วยนะคะ
โอ
นะคะ
้
จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายหน่วยที่รับไปทำงานด้วย
ครับๆ
นะคะรับไปทำงานด้วย เอ่อ อย่างในส่วนของ เอ่อ ณ ตอนนี้ค่ะก็มีการทำงานอย่างเมื่อกี้นะคะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพอะค่ะก่อนที่ว่าเขาไปอยู่ในเรือนจำนะคะไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเรือนจำก็ฝึกอาชีพใช่
อืม
ค่ะ
ไหมคะฝึกอาชีพโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะนักโทษที่เป็นผู้หญิงเนี่ยฝึกเรื่องของการทำอาหารเรื่องเสริมสวยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ก็ตรงนี้เนี่ยค่ะเขาออกมาเนี่ยในส่วนของคุมประพฤติเรายังมีโครงการสตรีทฟู้ดเป็นเรื่องของการประกวดการทำอาหารหวานคาว
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็ทำอาหารประกวดเสร็จเนี่ยบางคนก็ได้ชนะเลิศ
เออ
ค่ะได้รางวัลได้รางวัล
ฝีมือดี
แล้วก็ส่งเสริมต่อให้ทุนต่อค่ะเรามีเรามีทุนสำหรับให้สำหรับเขาประกอบอาชีพเป็นทุนให้เปล่านะคะเป็นทุนให้เปล่ากับเป็นทุนที่แบบเอ่อถ้าถ้าต้องการเยอะๆนี่ก็เป็นเป็นเรื่องของการให้ยืมโดยไม่มีดอกเบี้ยนะ
อืม อืม
อ๋อคือให้
อืม
คะซึ่งเนี้ยเราใช่ค่ะเรามี
กู้
เอ็ม โอ ยู กับในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่เขามาช่วยในเรื่องของให้ให้เป็นกองทุนสำหรับให้กู้ยืมด้วย
โอ้ นี่ถ้าเกิดเขาอยากจะมีอาชีพอย่างอื่น
ค่ะ
ก็สามารถทำเรื่อง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เพื่อกู้เงิน
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
มี
ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือหมายความว่าพออยู่ตรงนู้นปุ๊บ ออกมาตั้งตัวได้เลย มีอาชีพพร้อมรองรับ
ค่ะ
อยากให้ท่านรองทิ้งท้ายหน่อย ตอนนี้หลาย ๆ คนเข้ามาดูก็คงอยากจะรู้เรื่องของสถิติ ผู้ที่ถูกควบคุมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ สถิติผู้ที่ถูกคุมถูกคุมประพฤตินะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งในส่วนที่เนื่องจากเมื่อกี้อย่างที่นำเรียนว่าเรามีทั้งกลุ่มผู้ใหญ่นะคะกลุ่มผู้ใหญ่หมายความว่าเป็นผู้ที่ผู้ถูกคุมความประพฤติที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คือผู้ที่ศาลให้โอกาสในการรอการลงโทษ
ครับ
นะคะพิพากษารอการลงโทษแล้วก็กำหนดเงื่อนไขคุมความประพฤติไว้นะคะที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปี
ค่ะ
อืม
นะคะที่มาทำผิดในช่วงอายุสิบแปดปีเนี่ยค่ะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ณตอนนี้เนี่ยค่ะก็ประมาณก็คือเกือบ สองแสน แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะเกือบ สองแสน นะคะในส่วนของสถิติณถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะ
อืม
อืม
ครับ
กลุ่มเด็กและเยาวชนอาจจะน้อยหน่อยนึงนะคะเพราะว่าศาลเนี่ยค่ะก็พยายามเบี่ยงในเรื่องของเบี่ยงหันเหในการดำเนินคดีนะคะเพื่อไม่ให้ตีตาเด็กนะคะเพื่อไม่ให้เด็กมีประวัติ
อืม ๆ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นศาลก็สั่งใช้วิธีการคุมประพฤติน้อยก็คือณตอนนี้ห้าร้อยสี่สิบนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่ได้รับการพักการลงโทษลดวันต้องโทษกลุ่มนี้ก็คือติดคุกมาแล้วนะคะได้ได้โอกาสออกมาก่อนครบกำหนดโทษเนี่ยค่ะก็คือมีการพักการลงโทษ
ครับ อืม
หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะคะแล้วก็ลดวันต้องโทษ
ครับ
ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด รายค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อไปในอนาคต ท่านรองคิดว่าเราน่าจะกดตัวเลขลงได้มากกว่านี้ไหมครับ หากว่าเนี่ยเรามีการเผยแพร่เรื่องของการให้โอกาสสร้างอาชีพให้กับเขาเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่านะคะในส่วนที่เข้ามานะคะหมายถึงว่าในส่วนที่เข้ามาในระบบการคุมความประพฤตินะคะก็คิดว่าเอ่อเขาอะจะได้
อืม
สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามปกติและไม่ไปกระทำผิดซ้ำ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะทำให้ช่วยลดในเรื่องของการอาชญากรรม
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะสร้างให้สังคมปลอดภัยมากขึ้น
ฮะ
นะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับละค่ะว่ายังไงเนี่ยในสังคมเนี่ยมีผู้คนมากมายก็ต้องมีผู้กระทำผิด
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในหลายส่วนถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่เราต้องมาร่วมดูแลสังคมร่วมกันนะคะหรือว่าคนที่กระทำผิดเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสเขาในการที่ให้โอกาสในการปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีนะ
อืม ฮะ
ค่ะ
คะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็
อืม
โดยส่วนใหญ่เขาก็ทำได้ดีแล้วก็ในเรื่องเงื่อนไขต่างๆเนี่ยค่ะเขาโดยส่วนใหญ่เขาก็พยายามปฏิบัติตามเงื่อนไขให้ครบถ้วนแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีอะค่ะ
ครับ โอ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่า
้
สังคมก็ต้องให้โอกาสนะคะแล้วก็ในส่วนของส่วนต่างๆภาคส่วนต่างๆอะค่ะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการทำงานร่วมกันนะคะ
ฮะ อืม แล้วหากว่ามีผู้คนเนี่ยต้องการที่จะร้องขอนะ มีสายด่วนอะไรให้ ให้สามารถติดต่อไปได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของกรมคุมประพฤตินะคะก็มีสายด่วนกรมคุมประพฤติ โทรหนึ่ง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 ค่ะ
อ๋อ สี่ตัว
ค่ะ
หนึ่งสี่ตัวใช่
หนึ่งสี่ตัว
ฮะ
ค่ะแล้วก็กดเจ็ดแปดค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าคนที่พลั้งผิดเผลอไปแล้ว สามารถกลับตัวกลับใจได้ ให้อะไรไม่เท่ากับให้โอกาส
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านรองครับ